ามพุทธวจนะเป๊ะๆล่ะแต่ทีนี้สภาพแวดล้อมอย่างที่บ้านอย่างบางบ้านอาจจะเป็นคนครอบครัวคนจีนก็ต้องไปไหว้เจ้าอยู่
ก็ไปนะ
ในที่เคยทำยังไงดีครับพระอาจารย์จะขัดกันไหมครับ
ไปเข้าโบสถ์ยังไปได้เลย ไปเข้าสุเหร่าก็ไปได้ ใจโยมอยู่กับใครอ่ะ โยมไปโบสถ์ไปสุเหร่าแต่โยมถือข้อปฏิบัติรักษาศีลห้าบริบูรณ์ และโยมมั่นคงในคำสอนของพระตถาคตโยมจะไปที่ไหนก็ได้ในโลกพระเจ้าไม่เคยบอกว่าห้ามไปตรงโน้นห้ามไปตรงนี้นะอะไรอย่างนี้ไปได้โยมมั่นคงแล้วนี่ ใจโยมภาวนาอยู่โยมอยู่กับลมหายใจเข้าออก
ส่วนการกระทำอย่างอื่นภายนอกก็เป็นเพียงว่าการกระทำเพื่อที่จะสงเคราะห์เพื่อไม่ให้เกิดการทุ่มเถียงกันไม่ให้เกิดความแตกแยกนะครับ
ใช่ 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 ไม่กล่าวคำที่ขัดแย้งกันในโลก หรือว่าเป็นเหตุให้ทุ่มเถียงกันโยมไม่ได้หวังสาระจากการกระทำตรงนั้นไปไหว้บรรพบุรุษโยมก็ไปทุกคนอ้อนวอนโอ้ขอให้ลูกรวยเถิดขอให้คุ้มครองลูกโดยเถิดขอให้อย่างนั้นขอใหญ่เลย เราก็ไปไหว้เพราะความเคารพ ว่าพ่อแม่เรามีคุณงามความดีอย่างนี้เลี้ยงดูเรามานะ ไปทำสมาธิตั้งจิตปราศจากอกุศลแล้วแผ่เมตตาให้เขาโยมใช้หลักการพระเจ้าหมดเลย โยมไม่มีข้อผิดเลย ไม่สร้างความแตกแยกให้กับหมู่คณะเป็นผู้ยังความพร้อมเพรียงให้เกิดขึ้นนี่สัตบุรุษ